ชั่วโมงการทำงานในประเทศเกาหลี ตามกฎหมายมาตรา ห้าสิบถึงห้าสิบสาม สถานประกอบการที่มีแรงงานมากกว่า ห้า คนขึ้นไป มีการกำหนดชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไม่รวมเวลาพัก และชั่วโมงการทำงานรายวันจะต้องไม่เกิน แปด ชั่วโมง ไม่รวมเวลาพักเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าหากมีการทำงานมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน จะต้องมีเวลาพักมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าหากนายจ้างและแรงงานมีการตกลงร่วมกัน ก็สามารถเพิ่มชั่วโมงในการทำงานได้อีก สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความยินยอมทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ทั้งนั้น การปรับหรือลดชั่วโมงการทำงาน ต้องขึ้นอยู่ที่ความยินยอมทั้งนายจ้างและลูกจ้าง หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม และมีการบังคับให้ทำงานไม่ตรงกับตามสัญญาจ้างที่ระบุเอาไว้ แรงงานก็สามารถทักท้วงในส่วนนี้ได้เช่นกัน
หากเกิดปัญหาขึ้นนะคะ แรงงานเนี่ยสามารถทักหาเพจสหภาพแรงงาน เพื่อรับความช่วยเหลือจากเราได้เลยนะคะ